Good morning เช้าวันที่2นะครับวันนี้เรากันไปคาวาโกเอะกันนะครับ ตอนนี้ จะเที่ยงแล้วนะครับเพิ่งออกกันมาตื่นสายเพราะว่าเมื่อวาน เหนื่อย กว่าจะได้นอนกว่าจะอะไรนะครับก็คือตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วกำลังจะออกไปหากาแฟกิน แล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปยังคาวาโกเอะนะครับ อุณหภูมิเช้านี้นะครับไซตามะ18 องศา นะครับก็อากาศกำลังดี ตอนเช้ามีแบบว่า เมฆเมฆนิดหน่อยเหมือนฝนจะตกแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะ บางลงแล้วเหมือนตกไปกลางคืนแล้วด้วยนะครับ ห้างนี้เขามีของแม่น่าจะมีมั้งเป็นแบบ feel มั้งเดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาดูโพลาของแม่เขาในนี้นะมี Estée Lauder ก็สำอาง นี่มีไทโต station ตรงนี้
ของเล่นใช่ไหม
แต่สปองเนี่ย โอเคเดี๋ยว เราไปหากาแฟกินก่อนนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่ากินอะไร คนเช้านี้เลยมาจบที่สตาร์บัคนะครับ พ่อกินเป็นอเมริกาโน่ เรากับแม่กินเป็น มันคือ ยูสุกับตัว passion fruit เป็นชานะทุกคนนะชิมก่อน เปรี้ยวมาก
กาแฟไหมลูกสักหน่อย
ข้างล่างมันมี เนื้อยูสุด้วยอ่ะมีเนื้อส้มด้วยข้างล่างนี่อเมริกาโน่ โอเคเดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นรถไฟไป เปลี่ยนไป2ขบวนนะครับ เอ้ยไม่ใช่นั่งรถไฟไปคาวาโกเอะเลยแล้วก็นั่งรถเมล์ต่อไปที่จุดท่องเที่ยวตรงหอระฆัง โทริโตคานิอะไรประมาณนี้ชื่อประมาณนี้เป็นหอระฆังของ เมืองคาวาโกเอะนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีคาวาโกเอะแล้วนะครับ ก็ไปเข้าห้องน้ำกันนิดหน่อยนะ ตรงนี้มีเหมือน จุด pop-up ตั้งโชว์ของ สถานีคาวาโกเอะด้วยให้เราแบบใส่หน้าตรงนี้ หรือว่าอันนี้ก็คือหอระฆังที่เราจะไปดูนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องนั่งรถไฟต่อไม่ใช่นั่งรถไฟนั่งรถเมล์ต่อไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะขึ้นถูกไหม ไม่เคยนั่งรถเมล์ในต่างประเทศเลย first time โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงคาวาโกเอะแล้วนะครับ ที่เป็นหอนาฬิกา ขึ้นรถเมล์ถูกคันแล้ว แต่ว่าปักผิดจุดก็เลยลงไปรอบนึงแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ รอบนึงประมาณ200เยนได้100-200เยน นี่ก็จะเป็นหอระฆังแบบนี้เลย นี่ใช่
กินกัน
เป็นแบบว่าเมืองเก่านะครับ
เอ๊ กินข้าวเลยหิวแล้ว
ถึงที่ ได้นะ
มีอะไร
ก็จริงๆดูร้านข้าวมาประมาณหนึ่งก็คือที่นี่ต้องกินข้าวหน้าปลาไหลแต่มาข้าวหน้าปลาไหลต้องเดินย้อนกลับไปอีกอ่ะ นี่ทุกคนนี่เราซื้อไอติมมันหวานกับมันหวานมันหวานก็คือเป็นของดังของ คาวาโกเอะนะครับ อันนี้550เยนแล้วก็แม่ซื้อมันอันนี้มาด้วย มันเผาเลยอันนี้300เยน
อืม
ทั้งหมด850เยนนะครับเดี๋ยวลองชิมก่อน
อืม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  เป็นไง
หวาน อร่อยนะกินหอมมัน
อ่ะ
ชิม นี่อันนึงเป็นมันเผานะครับ
ติมมันเหรอ
อืม กินมันเลย
มันกินได้เลยปะ กินได้เลย
กินได้เลยสิลูกเขาเผาแล้ว
นี่ ชิมดู
อืม เป็นไง แปลกๆไหม
มันไม่ให้มันปะ
อ้าว คืออะไรอ่ะ
ขนม
ขนม
เหรอ
เหมือนกับอันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะขนมเหมือนกัน
นี่มัน
อร่อยไหม อ่ะลองชิมบ้าง
เขากิน
เป็นไอติมมันหวาน อร่อยไหม
อันนี้ก็คือมันเอามาบี้แล้วมาทำ
ใช่แต่มันไม่ใช่มันแบบมันปิ้งไง
อืม มันต้องไปวัดนาริตะ
ฝืดคอเลยครับ
กล้วยแขกที่นี่ครับ
อืมมาทำเป็นก้อน
นี่ให้ดูเนื้อ เหมือน มันเหมือนในขนมมันเผาปะอันเนี้ย
อืมฮะ
หมดแล้ว
เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะหาขนมกินก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวเที่ยงนะครับ background ประมาณนี้เลย นี่ ดูว่าข้าวเที่ยงจะเป็นอะไรนะครับ นี่ตอนนี้เรามาพาทุกคนมาดูระฆังแล้วนะครับ สวยมาก
ครึ่งหนึ่ง2,700
นี่
ถ้าทั้งตัวเลย4,700
คนก็เยอะอยู่นะแต่ว่า
ยาว 900อ่ะ
นี่ให้ดูรอบๆของกินเต็มเลย อันนี้กำลัง ดูข้าวอยู่นะครับ ว่ามันเป็นร้านอะไรหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมก็คือน่ารักนะแบบว่า แต่ว่า คนเยอะมีน้องนักศึกษาน้องนักเรียนมาด้วยนี่วิวประมาณนี้เลย โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในร้าน ปลาไหลที่มีกิ้งก่าตัวสีเขียวเกาะอยู่หน้าร้านแล้วนะครับเหมือนเราเคยเห็นรีวิวสักอย่าง เข้ามาคือเป็นคุณป้าคนญี่ปุ่นนะครับมันอยู่คนเดียวกับคุณลุงในร้าน แล้วก็เป็นคุณป้าหมดเลยเนี่ย เมนูคือญี่ปุ่นล้วนจ้า Google Translate เหมือนความต่างน่าจะเป็นเรื่องของจำนวนความใหญ่ของชิ้นนะเราสั่ง อันนี้ไป3คน แล้วก็ข้างล่างเหมือนเป็นมันหวานเนี่ยไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วก็ข้างหลังเป็นพวกเครื่องดื่ม นะครับ ที่นี่ขายอาซาฮี660เยน ไม่รู้ว่าถูกไหมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านแบบไม่ติดหน้าคนอื่น นี่ก็แบบน่ารักนะ ส่วนข้างนอกก็เห็นวิวอะไรเลย นี่ ข้างนอกร้านนะมีบ่อปลาคาร์ฟรอบร้านเลยสวยอยู่นะ อันนี้มันจะเป็นที่เขาให้เป็นชาร้อน ร้อนจี่เลยแล้วแก้วก็ร้อนมากคุณนะ
อืมร้อน
โอเคทุกคนตอนนี้ข้าวมาเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยว เราถ่ายให้ดู
ไม่ได้ค่ะแผ่นดินไหว
นี่330เอ้ย3,300 เยนนะครับเป็นข้าวปลาไหลช่ำๆแบบนี้เลย นี่แล้วก็ นี่เป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซุปโอ้ฟันนั่นเลย โอเคเดี๋ยวมาชิมกัน แค่ประมาณชิ้นครึ่งนะทุกคน ปลาไหลเนี่ย มีไข่นกกระทาน้ำซุปด้วยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับนี่ชื่อร้าน แต่เหมือนพอเราออกมาปุ๊บ ทางร้านเขาหั่นป้ายแล้วว่าไม่รู้ว่ามันหมดแล้วหรือเปล่า ก็อร่อยดีนะ คนไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็กินได้อร่อยดีนะครับโอเคตอนนี้เรากำลังไปที่ต่อขนมหวานนะครับ ร้านอยู่ตรงนี้เลยนี่มากินได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อขนมหวานต่อขนมหวานมันเหมือนจะเป็นแบบร้านทำลูกอมอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีที่เราเคยดูรีวิวมา นี่เราพิมพ์เลย นี่ ขนมหวานมาชื่อว่าคาชิยะโยโกโชนะครับนี่ อันนี้เป็นเหมือนขนมมันปะ นี่ขนมมัน feel นี้นะ นี่ก็คือจะมีขนมหวานเต็มเลย นี่ไงร้านนี้ที่แบบว่า ร้านนี้ที่เขาจะมาซื้อแบบ ลูกอมกันปะเออเนี่ยร้านลูกอมเขาบอกรสอันนี้อร่อยนะรสแอปเปิลนะ
เหรอ
ใช่
ที่นั่น
130 เยน
เอาไหม
ก็ค่อยเดินมาซื้อกันมาซื้อก็ได้
ไม่มี
มั้ง
ของเล่น
นี่ หน้ากากสุนัขจิ้งจอกเท่าไหร่500 ถึง 700 เยน ชอบตัวไหน นี่มันเต็มเลยนี่ไง ขนมหวานเต็มเลยนะฮะ แป้งทอดป่ะแม่
เอาเหรอ
น่าจะเป็นพวกแป้งทอด
อืม
เหมือนแบบร้านขนมแบบ สมัยก่อนเลยอ่ะอุ๊ยอันนี้น่าอร่อยจังเลย นี่คืออะไรคาวาโกเอะโนคาเนะ
อืม
น่าจะเป็นมันกับ feel แป้งแป้งไหม
อืม
ดูน่าอีสินะ ซื้อไปกินบ้างไหม นี่อันนี้เป็นแบบน้ำตาล
อันนี้เหมือนขนมเมื่อกี้อ่ะ
อันนี้แบบน้ำตาลมีสัญลักษณ์เป็นรูปนี้ด้วย
อืม ตอนนี้
640 เยน
พอแม่อิ่มแล้วแม่อยากกินอะไร
นี่แบบขนม
กินมัน
นี่มันมีมันด้วย
อันนี้เหมือนแถวสำเพ็งเออสำเพ็งเลยลูก
จตุจักรเหรอ แต่ว่าดูน่ารักมันเป็นคริสตัลป่ะแม่
ไม่ใช่ฮะ
จริงเหรอ ดูน่ารักอ่ะ
นี่น่าคืออะไรอ่ะเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรทำจากอะไร
800 เยนนะครับ
เออ
นี่เป็นไอติม มันเหรอ
กินไหมลูก
มันหวานเหรอนี่มี purple sweet potato กับ sweet potato
ไม่กินนะเมื่อกี้ไหม
เออนี่ตรงนี้ก็มีนะนี่ แต่ว่าแอบอิ่มเล็กๆแล้วอะ ร้านขนม ร้านขนมนี่ นี่ร้านเบียร์มี อังปังแมนเอ้ยไม่ใช่อะตอมแมนอะตอม หน้าร้านด้วย
คืออะไรอ่ะลูก
ได้ถักปะ นี่คืออะไรสาเกปะ
ไม่รู้เราเดินซื้อไปกินกันไหมลูกคืนนี้
ใช่ไหม
เขาเห็นเขาซื้อกลับกันนะแต่ไม่รู้ร้านอะไรมันคืออะไร เป็นของที่นี่ ถ้าเป็นของที่นี่อะโอเค
เขาทำเป็นไหมพรมมาแบบเป็นรูปเป็นโมเดล
นี่หมักเองเนี่ย
เนี่ยน่าจะเป็นไวน์นี่ไงเป็นมาเขาหมักเองด้วย
พวกนี้เขาหมักเอง
มี Pacific Rim กับ อีวานเกเลียนยืนอยู่บนหอคอยด้วย
ใช่ไหม
ดูไหมเนี่ย
ไหม
เดี๋ยวเราขอเดินดูก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาร้านของเล่นนะครับของเล่นโบราณที่เขาจะทำก็คือ เราซื้อเป็นแบบเหมือนของเล่นที่เขาทำเองอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
อันละ300 เยนก็
เรียน
feel น่ารักน่ารัก นะเราซื้อเป็นตัวซามูไร แล้วก็ตัวหมีชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วแล้วก็อีกตัวเป็นตัวแมวที่เป็นแมวกวักนะครับก็เป็นร้านของเล่นโบราณแบบนี้เลย น่ารักดี นี่เป็นหน้าร้านแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็น หน้าร้านของเขานะครับนี่ก็จะเป็นพวก กาชาปองสมัยก่อน
ฝาขวดนี้
ฝาขวดเอาไปฝาขวด โอ้ยมีอุลตร้าแมนนี่ด้วยอ่ะที่หนูอยากได้อ่ะ
ไหน โอ้เยอะแยะกัน
อยากได้แบบสวยๆ
ซอฟอะร้าน
แต่ว่า ของเก่าแอบแพงมีหน้ากากด้วย600 เยนนะครับหลังจากนี้น่าจะไปศาลเจ้ากันนะครับเดี๋ยวขอเก็บน้องคนนี้ก่อนบีแน่เลย
ได้
นี่เราเดินผ่านร้านระหว่างเดินทางไปศาลเจ้านะครับ
มีแต่ร้านเบียร์ที่มันทำเอง
ซื้อมันเผาอันใหญ่มากคุณน้ามันเรียกชินจังเลย350
เนาะ
เยนนี่เดี๋ยวให้ดูร้าน คุณลุงนะนี่กลิ่นมันเผาตีออกมาเลย นี่น่ารักนะ โอ้มองบลังน่ากินนะ เราได้มาแล้วนะครับ เป็น มองบลังนะนี่ ราคา690 เยนเราเลือกเป็นมันหวานมานะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกัน อืม
เป็นทัวร์คนแก่คนขับก็คนแก่แก่ทั้งคัน แก่ญี่ปุ่น
อร่อย
เป็นไงมั่ง
ลองชิมดูมันเป็น เส้นมันมาขูดนั่นแหละแล้วก็ใส่ไอติม
มัน
ที่นะ690 เยนนะครับ
น้อยเหรอ
เดี๋ยวเรากินระหว่างทางแล้วก็ไปศาลเจ้าต่อนะครับแต่ว่างงว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองของปังกุงกับเจมปะไม่ใครเคยดูไหมที่มันเป็นลิงกับหมา เห็นรูปปั้นประมาณ2ที่แหละไม่แน่ใจว่าเขามาจากไซตามะหรือเปล่า
เอามันไปปั่นเป็นไอติม
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะ
ของ
นี่ระหว่างรอเรากินไอติมนะครับ
อ๋อ
พ่อก็คือ
แม่เห็นแล้วมีห้องน้ำ
เบียร์ยี่ห้อของ local นะโคเอโดะนะครับ
มันจะมีห้องน้ำอยู่ก็
อันนี้เป็นห้ออะไร ลูลี่อ่านไม่ออก
เราต้องหา
นี่อันนี้ เดี๋ยวให้พ่อชิม อร่อยไหม
ไม่เคยกิน
เป็นไงบ้างรสชาติ
มีกระดาษเปียกเช็ดมือ
ซ่าซ่า
เหมือนคิรินเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึง ศาลเจ้าแล้วนะครับ ศาลเจ้านี้มีชื่อว่าคาวาโกเอะฮิกาวะชัยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ มี ที่ตักน้ำนะครับเขาก็มีให้มา ล้างมือ ตรงนี้นะครับนี่ ไปล้างมือความสะอาดเหมือนจะล้างด้วยมือซ้ายก่อนปะถ้าจำไม่ผิด ล้างมือซ้ายก่อนแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยนะทุกคน นี่ แล้วก็มี ที่เขาให้ตักปลาตรงนั้นเป็นแบบเหมือน เสี่ยงเซียมซีนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย โอเคทุกคนเราขอพรกัน ตรงนั้นเรียบร้อยนะครับโดยใช้เหรียญ5 เยนข้างในมีเสาโทริอิตรงเนี้ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปขอพรกันนะครับเหมือน ที่นี่เขาจะมีกิมมิคเป็นใช้ตกปลานะครับอันนี้เป็นตกอันนี้ตกมันเนาะ มันหวานปะตกมันหวาน เขาก็บอกว่าอันนี้300 เยน อันนี้ตกมันเผา300 เยน
เป็นแม่เหล็กมั้งใช่ไหม
อันนี้มันจะมีเรื่องของความรักกับโชคดีมั้งอันเนี้ย อันนี้ปลาสีแดงนะครับชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอันนี้ปลาสีแดงก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็ อันนี้สีชมพูก็จะเรื่องหนึ่ง นี่อันนี้โชคดีสู่อนุนความรักนะครับเราจะมาสุ่มกันนะครับในเรื่องของความรัก300 เยน โอ้ได้เลยตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาตกอันที่เป็นเรื่องโชคบ้างนะครับอีก300 เยน
要钱才可以。
ได้อันนี้ ได้มา2อันนะครับสีขาวคือเรื่องความรักส่วนสีแดงว่าโชคดีนะเดี๋ยวเรามาอ่านกัน โอเคทุกคนเมื่อกี้เราเสี่ยง CMC มานะครับปลาสีแดงเป็นเรื่องโชคดีบอกเราว่า ให้เราอดทนนะ ถ้าเราอดทนได้คือ ในเขาใช้คำว่า The Dragon สักอย่างออกมาจากสายลมและก้อนเมฆนี่ว่างี้ ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเราอดทนแล้วเราจะเจอสิ่งที่ดีประมาณนี้ <laughs> โอเค ส่วนในเรื่องความรักเขาบอกว่า ถ้า เราเลือกคู่ครองอะไรเงี้ยอย่า ดูเรื่องฐานะอย่างเดียวเนาะก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่า เราจะต้องใช้เงินในการ ดำรงชีวิตเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง ถ้าเราจะมีคู่ครองเราก็ต้องดูเรื่องอื่นร่วมด้วยประมาณนี้นี่คือตัวที่ความรักบอกเรานะครับ ก็ไม่ได้นะไม่ได้หาแฟนรวย โอเค โอเค เดี๋ยวคือตอนแรกอาจจะไปวัดอีกอันนึงชื่อว่าคาวาโกเอะคิตาอินนะครับ มันเป็นที่ที่สำหรับดูใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย แต่ว่า ปิด 4:30 ซึ่งตอนนี้4:12แล้ว เออ ก็คือไปไม่ทัน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะ อยู่ที่วัดนี้แหละ แล้วก็เดิน เรื่อยๆดู ซึ่งตอนนี้ไซตามะ เอ้ย คาวาโกเอะนะครับ 18 องศานะ ก็ชิลๆ จอยๆ อากาศดีทุกคน แต่ว่าเหมือนเรามาช่วงที่เขาทำนาแบบเคลียร์หน้าดินปะ เออ เขาก็จะมีกลิ่นแบบ เผาๆ นิดๆ เป็นบางช่วง เนาะ โอเค แม่อ่ะพ่อกับแม่คุยกับใครแล้วก็ไม่รู้ <laughs> extrovert จัด อันนี้สาวโทเรอิใหญ่มาก โอเค นี่อันนี้คือบรรยากาศรอบวัดนะครับ สวยอยู่ ตอนนี้เราเดินมาหลังศาลเจ้านะครับ เมื่อกี้เราบอกชื่อศาลเจ้าที่เรามาแล้วอย่างชื่อว่า คาวาโกเอะ ฮิกาวะชายนะครับ ซึ่งพอเราเดินมาข้างหลังอ่ะมันมีเหมือนสะพานที่ เป็นเหมือนแบบเนี้ย เออซึ่งก็คือ เราเดาว่ามันคือต้นซากุระอ่ะ ซึ่งก็คือสมมติถ้า ซากุระมันบานหมดอ่ะ สวยแน่เลย ดูดิ มันแบบว่าเป็นทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้าม นี่ดูดิเห็นปะ
จับดิรู้สึกสดชื่น
ไม่มีรถมา มีรถมา เออถ้าเราแบบว่าเต็มตรงเนี้ยก็น่าจะเยอะแน่เลยดูดิวะ น่ารักนะ อุ้ยมีปลาด้วยข้างล่างอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอ spend time ก่อนที่จะกลับโรงแรมกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราออกมาจากศาลเจ้าแล้วนะครับกำลังมารอรถเมล์กลับไปที่สถานีคาวาโกเอะเหมือนเดิมนี่ป้ายรถเมล์ก็คืออยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเลย นี่ เราจะต้องนั่ง เบอร์ 6 กับเบอร์ 8 อันนี้ไปคาวาโกเอะ station นะครับ ไปถึงสถานีคาวาโกเอะก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟนะครับ ไปเติมต่อ เดี๋ยวรอรถมานะครับ เรากลับมาแล้วจากคาวาโกเอะนะครับ นั่งรถเมล์เบอร์ 06 กลับมา จริงๆ เรารู้แล้ว มันสามารถนั่งเบอร์ 01 02 หรือว่า 06 ก็ได้ไปที่คาวาโกเอะแล้วก็นั่งย้อนกลับมานะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ JR แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับไปที่ โอมิยะ station กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินเดินเล่นแถวนู้น โอเควุ่นวายเหมือนเดิม คนเลิกงาน เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีโอมิยะแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ไปห้างที่ข้างโรงแรมเรามันมี แบรนด์โพลาของที่แม่ชอบขายอยู่นะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่ห้างแล้วก็อาจจะไปเดินตลาดแถวโรงแรมนิดนึงแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกัน เดี๋ยวตามกันไปด้วยกันเลยครับ โอเคทุกคนห้างลงข้างโรงแรมเราไม่มีของที่แม่อยากได้ก็เลยมาที่ห้างลูมิเนะตรงสถานีเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูที่ช็อปกันแต่ว่าเดี๋ยวหาทางไปห้องน้ำก่อน
นี่ไงดูพ่อชี้อยู่
โอเค เดี๋ยวค่อย มาช้อปปิ้งกันต่อ ตอนนี้เราออกจากห้างลูมิเนะแล้วนะครับ ออกมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปดูร้านของเล่นนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ดูหรูหรากว่าอีกฝั่งของโรงแรมเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ นี่โอมิยะ station ห้างลูมิเนะด้วย ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในร้านลาชินบังแล้วนะครับ ตรงโอมิยะ ก็คือของเล่นเยอะมาก นี่แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายในร้านนะ เพราะว่าปิด2 ทุ่มก็ต้องรีบดูเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวอาจจะไปร้านหนึ่งร้านอนิเมะอยู่ข้างๆกัน ชั้นนี้มีชั้น2กับชั้น3โอเคทุกคนตอนนี้เราหาร้านข้าวได้แล้วนะครับมันเป็นร้านเหมือนแบบ ต้มชาบูอะไรเงี้ยแล้วก็ feel ข้าวด้งเราสั่งข้าวเป็นอูนิกับไข่ปลาไปแล้วก็เนื้อย่างนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มพ่อสั่งเบียร์อาซาฮีไปเราสั่งเป็นอูหลงทีเหมือนโค้กเลยตอนแรกแล้วก็แม่สั่งน้ำส้มไปน้ำส้มปลอมปะ
ยังไม่ได้ชิม
อ๋อเขาเสิร์ฟอันแรกเป็น เหมือนไข่ตุ๋นนะทุกคน ไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้คุยกับพนักงานที่นี่คือเขาจะสั่งผ่าน QR code นะครับ ชื่อร้านชื่อว่า
น้ำส้มเหมือนเมื่อคืนนะอร่อยดี
เออคุณหมอโอเคได้ จีบังโดกิเหรอนี่อันนี้ โอเค ก็คือ มีสั่งไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ มันเหมือนร้านอาหารจะอยู่ชั้น5ของตึก สักอย่างหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ ใกล้ห้างใกล้ไอ้บุ๊กออฟทุกคนมากินได้แต่ว่ายังไม่ได้ชิมนะว่าอร่อยไหม แต่พนักงานคนที่เข้ามาเมื่อกี้ก็คือ nice มาก เหมือนมันจะเป็นคนเดียวทั้งร้านที่พูดพอพูดอังกฤษได้คือเขาก็มาถามว่าเมนูเราเรียบร้อย
แต่ไข่ตุ๋นก็อร่อย
เมนูเราเรียบร้อยหรือยังไข่ตุ๋นอร่อยเหรอไหน
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นห่วงใช่ไหมถึงเข้ามาถาม
น่าจะเหมือนเมนูเด้งไปแล้วแต่ไม่ครบหรือเปล่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ นี่ แม่บอกว่าไข่ตุ๋นอร่อยนะชิมดู
ใส่ขิงด้วยนะ ขิงก็อร่อย อ้าว
มันก็มีพริกไทยเผ็ดๆแล้วก็
พอแล้วมันเค็ม
มีเห็ด มีผักชีนะครับ เผ็ดๆพริกไทยอยู่นะ
เทให้หมดจะได้
เดี๋ยวไปรอดูตอนอาหารมานะ แล้วก็รีวิวต่อนิดนึงคือมันจะเป็นแบบว่า ให้แขวนเสื้อได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ ห้อง private เลย นี่ คือเป็นห้อง private เลยนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าผนังเราก็จะไม่ได้แบบหนาแล้วก็ได้ยินห้องอื่นคุยกันนั่นแหละ แต่แบบมันก็เป็นส่วนตัวเลยนะครับ ตอนนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราสั่งเป็นอูนิกับไข่ปลาแซลมอนนะครับ นี่ประมาณ 4,000 กว่าเยน ส่วนนี้เป็นเนื้อย่างกับไข่นี่ประมาณ 2-3 พันกว่าเยนจำไม่ได้แหละ นี่อันนี้อูนินะครับ เห็นปะ โฟกัสไหมเนี่ย นี่ กลิ่นทะเลมาเลย อร่อย หนุบๆคือตอนเรากดสั่งอ่ะมันบอกรอครึ่งชั่วโมงคือครึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยนะ อันนี้ไข่ปลา ลองชิมอูนิดู อันนี้เค็ม
ไว้กินกับข้าว
เดี๋ยวครับ ส่วนอันนี้เป็น ข้าวเนื้อกับไข่นะครับ แต่ว่าแม่ยีไข่ไปให้แล้ว
กินเหรอ พ่อต้องตักข้าว
เนื้ออร่อยนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ โอเคทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะครับ หมดไปประมาณ 1384 เยนนะครับ หรือประมาณ 2,500 กว่าบาท ก็ถือว่าไม่แพงนะ มีอูนิด้วย โอเคเดี๋ยว เราจะไปนี่ Book of Plus ไปเดินเล่นก่อน เพราะว่ามันปิด4 ทุ่มตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่ม 6 นาทีแล้ว ตอนนี้ประมาณ 13 องศานะครับ โอเคทุกคนเราออกมาจาก Book of Plus แล้วนะครับ เราได้ของเล่นมาด้วยประมาณนึงนะครับ หมดประมาณ 5,040 เยน เราใช้ tax free ได้ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนเขาจะลดไปเลย นะครับ เดี๋ยว เราจะพาพ่อกับแม่ไปส่งโรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาช็อปตัว ดองกี้ต่อ เพราะว่าดองกี้ปิดตี 2นะครับ เดี๋ยวกลับไปเอา power bank ด้วยแบตจะหมดนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ที่ดองกี้ตึกนี้แหละ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ ทุกคนตอนนี้เราส่งแม่เสร็จกับพ่อเสร็จแล้วเข้าห้องแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าสู่ช่วง หนีแม่เที่ยว โอเคทุกคนเราอยากเปิดช่วงนี้มานานแล้วก็คือเรามีช่วงเนี้ย อยู่แล้ว <laughs> หมายถึงว่า หนีแม่เที่ยวบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทำ vlog เดี๋ยวทำ vlog กันวันนี้เราจะหนีแม่เที่ยวโดยการไปที่ดองกี้โฮเตนะครับ ก็คือที่ที่เราเพิ่งออกมาจากBook Off เมื่อกี้นะครับ เราเดินถนนไปประมาณ 350 เมตรนั่นเดี๋ยวไปเจอที่ดองกี้เลย เราตั้งใจเดินก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงดองกี้โฮเตแล้วนะครับนี่ ข้างในสาขาจะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูของข้างในกัน ถ้ามีอะไรน่าสนใจจะถ่ายให้ดูนะ เผื่อเราแบบไม่ต้องติดหน้าคนอื่น เราไปดูข้างในกัน